สวัสดีครับกลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไว้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่องของเทคนิคในการคำนวณเรื่องของวันทำการกันนะครับอย่างเช่นสมมุติผมบอกว่าผมไปทำธุรกรรมอย่างเช่นวันนี้ที่ผมอัดคลิปนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมบอกว่าผมขายสินทรัพย์สักอันหนึ่งแล้วกันแล้วธนาคารบอกว่าผมจะได้เงินก็คือต้องใช้เวลา สี่ วันทำการเนี่ย เราสามารถคำนวณว่าพอครบ สี่ วันทำการแล้วเนี่ยวันนั้นตรงกับวันที่เท่าไหร่ อย่างเช่นอันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกรานี้ผมมีปฏิทินอยู่ตรงนี้เนี่ย ยี่สิบเอ็ด มกราถ้าเราจะนับ สี่ วันทำการเนี่ยเดี๋ยววันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นวันหยุดเราไม่นับ นะฮะเราก็นับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยแบบนี้นะครับในสูตรของ Excel มันจะนับแบบนี้มันจะไม่นับตัววันที่ ยี่สิบเอ็ด เข้าไปนะฮะฉะนั้น สี่ วันทำการคำตอบจะได้เป็น วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ หรืออย่างเช่นเราบอกว่าเอาถ้าเป็น สาม วันทำการ นะฮะก็จะได้เป็นวันที่ ยี่สิบหก แบบนี้อ่ะคราวนี้มาดูวิธีการเขียนสูตรนะครับก็คือปกติเราก็จะใส่วันที่เริ่มต้นเราบอกว่าจะบวกไปอีกกี่วันทำการนะฮะแล้วเราก็จะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า workday แบบนี้นะครับ workday เนี่ยผ่านค่าเข้าไป สาม ตัว แต่ตัวที่เป็นภาคบังคับก็คือ สอง ตัว แล้วก็บอกว่า start date อันนี้ แล้วก็บอกว่าผ่านไปอีกกี่วันคือถ้าเราบอกแบบนี้นะครับมันจะสนใจว่าเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นที่เป็นวันหยุด ส่วนวันหยุด นักขัตฤกษ์วันหยุดอะไรต่างๆที่เป็นเฉพาะของแต่ละประเทศอะไรเนี่ยจะไม่ถูกนับนะเพราะฉะนั้นถ้าผมใส่แบบนี้ ก็จะบอกว่าอีก สาม วันจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถ้านับเฉพาะวันทำการก็คือเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วก็ สาม วันก็คือวันที่ ยี่สิบหก นั่นเองหรือว่าถ้าผมลองเปลี่ยนสมมุติว่าตัวเลขพวกนี้เปลี่ยนได้ทั้งนั้นนะครับผมบอกว่าเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยแล้วกัน ถ้าบอกว่าวันที่หนึ่งแล้วก็หนึ่งมกราไปอีกสามวันทำการเนี่ยเราก็จะได้คำตอบเป็นวันที่ห้านะฮะแต่อย่างเช่นคราวนี้เรารู้ว่าวันที่สามเนี่ยมันเป็นวันหยุดชดเชยใช่ไหมครับก็คือพูดง่ายเป็นวันหยุดงั้นตรงคอลัมน์ E นะฮะของผมจะมี ตัวข้อมูลวันหยุดของประเทศไทยนะครับผมก็สามารถเขียนอีกแบบหนึ่งอันนี้เดี๋ยวผมเขียนให้ดูอีกบรรทัดหนึ่งแล้วกัน ผมก็จะเขียนแบบนี้ว่าเป็น work day แล้วก็ใส่อันนี้คือสองตัวแรกใส่เหมือนกันแต่ตัวที่สามเนี่ยผมจะใส่เข้าไปเลยนะครับวันหยุดเนี่ยอันนี้ผมเอาข้อมูลมาทั้งปีเลยเนี่ย เลือกเป็นช่วงไว้ มันก็ได้เป็น date number ตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวเราก็ copy format มานะครับ copy เนี่ยใช้ format painter นะมันจะบอกว่าเนี่ยเป็นวันที่หกละ เห็นไหมครับเพราะว่าวันที่สามเป็นวันหยุดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากวันที่หนึ่งมกราไปอีกสามวันทำการเนี่ยก็จะกลายเป็นวันที่สี่วันที่ห้าแล้วก็คำตอบก็คือวันที่หก อันนี้ก็คือ workday แบบที่เรา ใส่ตัว holiday เข้าไปนะเดี๋ยวผมใช้ formula text เพื่อแสดงสูตรให้ดูข้างๆด้วยนะครับ จะได้เปรียบเทียบได้ว่า สอง อันนี้เหมือนหรือต่างกันยังไงเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือสูตรของ สอง อัน อันนี้ตัวข้างล่าง ซี หก เนี่ยก็คือ นับวันหยุดนักขัตฤกษ์เข้าไปด้วยนะครับ หรือว่าเราบอกว่าอันนี้เป็นอีก สี่สิบ วันทำการสมมุติว่าไปสั่งของหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปนะมันก็คำนวณออกมา ประเภทแบบถ้าไม่มีพวกวันหยุดอะไรนะครับ ก็จะไปจบหมายถึงไม่มีวันหยุดพิเศษ อันนี้จะ ซี ห้า จะนับเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ถ้ามีวันหยุดอย่างอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้มีตรุษจีนอะไรเนี่ยเข้าไปนะฮะ มันก็จะกลายเป็นบอกว่าเนี่ยอีก สี่สิบ วันจะเป็นวันที่ สอง มีนาแบบนี้นะครับ ก็ลองเอาฟังก์ชันเนี่ย Workday ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ